กล่าวหาได้ไงคะ
อย่านอกประเด็น
หนูไม่ได้นอกประเด็นค่ะ
กำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหมว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วพี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
มีเรื่องอะไร ฮะมีแล้วไง ปากอย่างเงี้ย
อ้อบอกแล้วอ้อยังไม่ได้บวชเป็นแม่ชีค่ะ ที่จะปล่อยให้เด็กมายืนด่าแบบ แล้วก็มาพูดกล่าวหาอะไรมั่วซั่ว
คุณผู้ชมคะจากกรณีที่โซเชียลมีการแชร์คลิปครอบครัวหนึ่งแม่อายุ 34 ปีมีลูกทั้งหมด 9 คน และคนในครอบครัวทำคลิปแนวขายไม่มีใครห้ามใคร เคสนี้ก็ถึงหูต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะและต้องบอกว่าพีคในพีคเมื่อต้นอ้อเนี่ยเดินทางไปเจอกำเงินซึ่งเป็นเด็กในครอบครัวนี้นะคะซึ่งเพจท่านเปาก็โพสต์คลิปเอาไว้บอกว่าต้นอ้อสุดทนปรีใส่นางสาวก่อหลังจากมีคนเห็นคลิปช่วงหนึ่งว่าทำไมต้นอ้อต้องฉุนเฉียวแบบนั้นและมีคนเข้าไปต่อว่าเรื่องการเก็บอารมณ์ซึ่งนักข่าวในพื้นที่ต่างยืนยันว่าตลอดเวลา 3 ชั่วโมงทางนางสาวกอมีท่าทีที่ไม่สลดแถมพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ก่อนซึ่งประโยคที่ทำให้ต้นอ้อปรี๊ดแตกคือกำเงินพูดว่าพี่อ้อมีหมีไหมถ้าพี่มีหมีพี่ก็ทำกับผัวพี่แบบนี้แล้วมันผิดไหมหมีก็หมีหนูหนูจะทำกับหมีหนูยังไงก็ได้พวกพี่จะมาสออะไรกับหมีของหนู
กล่าวหาได้ไงคะ
อย่านอกประเด็น
หนูไม่ได้นอกประเด็นค่ะ
กำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหมว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วพี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
มีเรื่องอะไร ฮะมีแล้วไง ปากอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ หนูบอกแค่ให้มาช่วยหนูไม่ได้บอกหนูไม่ได้มาหาเรื่อง
คนละประเด็นค่ะ เรื่องนั้นเธอไม่ได้ส่งอะไรมาให้พี่ ไหน
ลืมก็ลืมค่ะ
อย่ามานอกประเด็น วันนี้มาในสิ่งที่เธอกำลังทำผิด
หนูก็ไม่ได้หนี
ก็ไม่ได้หนี อย่าปฏิเสธ
ค่ะ หนูก็ยอมรับตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ยอมรับว่าทำ ไม่ได้เอาน้องมาทำนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค คลิปมันชัด เดี๋ยวรู้กัน
นอกจากนี้ค่ะเพจท่านเปายังคอมเมนต์ใต้คลิปว่าแต่กำเงินนี่ปากแซบจริงใครติดตามนางจะรู้ว่าด่าหมดไม่สนใครตอนพมเข้าไปตอนโน้นก็โดนไล่ตะเพิดกันหมดคลิปนี้นักข่าวส่งและเล่าให้ฟังนะข้ายังไม่ได้คุยกับต้นอ้อเดี๋ยวจะทักไปหานางว่ายังไง ต่อมาทางต้นอ้อเป็นหนึ่งก็อัดคลิปชี้แจงว่าถ้าคนที่ดูตั้งแต่ต้นจะเข้าใจ แต่มันมีบางช่องที่ตัดตรงช่วงที่อ้อเดือดแล้วหาว่าอ้อไม่เก็บอารมณ์ไม่อย่างนั้นอย่างนี้เป็นเจ้าหน้าที่ต้องเก็บอารมณ์อ้อบอกแล้วว่าอ้อยังไม่ได้บวชเป็นแม่ชีที่จะปล่อยให้เด็กมายืนด่าแล้วก็มาพูดกล่าวหาอะไรมั่วซั่วเถียงคอเป็นเอ็นที่คุยได้ทางบ้านอ้อคุยอยู่คนเดียวคือน้องชายเขาที่ชื่อว่าต้อมอ้ออธิบายให้ฟังว่าอ้อเปิดคลิปคือวันนั้นที่ไปเจ้าหน้าที่ไม่ได้เอาคลิปเปิดให้เขาดูแต่อ้อเปิดคลิปต่อหน้าเจ้าหน้าที่กับนักข่าวทุกคน
ถ้าคนที่ดูตั้งแต่ต้นจะเข้าใจ แต่มันมีบางช่องตัดลงตอนที่อ้อแบบเดือดแล้ว ก็มาด่าว่าอ้อเนี่ยไม่เก็บอารมณ์ไม่อย่างนั้นอย่างนี้เป็นเจ้าหน้าที่ต้องเก็บอารมณ์ no อ้อบอกแล้วอ้อยังไม่ได้บวชเป็นแม่ชีค่ะ ที่จะปล่อยให้เด็กมายืนด่าแบบ แล้วก็มาพูดกล่าวหาอะไรมั่วซั่ว เถียงคอเป็นเอ็น ที่อ้อคุยได้ทั้งบ้านอ้อคุยได้แต่กับน้องชายเขาที่ชื่อต้อม ที่ยืนฟังเราอ้ออธิบายให้ฟังว่า อ้อเปิดคลิปคือวันนั้นที่ไปเจ้าหน้าที่ไม่ได้เอาคลิปเปิดให้เขาดูค่ะแต่อ้อเปิดคลิปต่อหน้าเจ้าหน้าที่กับนักข่าวทุกคนเดี๋ยวอ้อจะลงคลิปเต็มๆนะคะที่พยายามตัด3ชั่วโมงเหลือ14นาทีให้ดูแล้วกัน คืออ้อถึงเข้าใจเจ้าหน้าที่นะว่าลงไปแล้วเขาเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเองอ้อถึงบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะตอบโต้แบบนี้กับพวกเขาไม่ได้แต่ดิฉันไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ อ้อกินเงินเดือนด้วยตัวเองเงินตัวเองค่ะรัฐไม่ได้จ่ายกูค่ะ และในสิ่งที่อ้อทำอ้อไม่ได้ไปทำร้ายเขา อ้อไม่ใช้กำลังอยู่แล้วค่ะ อ้อไม่ใช้กำลังอยู่แล้ว เขาเดินมาหาอ้อก่อนด้วยซ้ำตอนแรกอ้อยืนคุยอยู่กับเพื่อนพ่อเขาน่ะที่เป็นไอ้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบรัฐน่ะ เขาเดินมาก่อน
นอกจากนี้ทางทีมงานต้นอ้อยังได้โพสต์คลิปขณะพม.ลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวว่ามีการไลฟ์สดผ่านทางโซเชียลขายจุดๆๆให้คนเข้ากลุ่มลับ
แล้วคลิปที่ว่าเด็ก10 ขวบอยู่ไหนเหรอคะ
อันนั้นพี่ไม่ทราบค่ะ
แล้วทำไมมากล่าวหา
ก็พี่ก็
อันนี้เราไหม
พ่อแม่หนู
ไลฟ์หมดทุกอย่างอ่ะ
อันนี้เราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้แกดูหน่อย
เราชักชวนคนเข้ากลุ่มลับไหม
แล้วไม่เปิดให้แม่หนูดูค่ะ
เปิดเลยเปิด
พี่
ว่าเด็ก
ให้ทุกคน
ไม่สนใจเรื่อง
กี่ขวบ
ดูอ่ะเปิดให้เจ้าหน้าที่ทุกคนดูเลย
นั้นพี่สนใจที่ว่าเราเอาคลิปมาทำไหม เราชวนคนเข้ากลุ่มลับไหมใช่เราไหม
ไม่ค่ะไม่
ใช่เราไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ
เปิดให้ทุกคนดูเลย
ดู
ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจภูธรจังหวัดตำรวจสภ.น้ำหนาวและปกครองจังหวัดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าผู้ที่อยู่ในคลิปอาศัยอยู่ในที่พักพิงเป็นที่พักพิงชั่วคราวภายในมีการกางเต็นท์จำนวนหลายหลังและบริเวณบ้านกำลังก่อสร้างที่อยู่ใหม่ซึ่งในที่อยู่ปัจจุบันนั้นมีผู้พักอาศัยร่วมกันทั้งสิ้น 12 คน ขณะที่ทางด้านนายเซนซึ่งเป็นพ่อเนี่ยยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงมีบุคคลนำภาพของตนและลูกสาวไปตัดต่อเป็นสื่อลามกอนาจารลงในสื่อออนไลน์นอกจากนี้ทางครอบครัวกำเงินยังทำคลิปชี้แจงและจะดำเนินคดีต่อทุกคนที่มากล่าวหาพร้อมระบุข้อความว่าคลิปนี้ไม่อนุญาตให้นำออกไปใช้ถ้ามีคนนำไปลงอีกนอกเหนือจากช่องนี้ไม่รับผิดชอบทุกกรณี ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมแพรรี่ไพรวัลย์หลังได้ติดตามข่าวดังกล่าวถึงกับเดือดโพสต์ Facebook ว่าสังคมสัตว์เดรัจฉานอันเนอะมันจะผิดอะไรตัวพ่อเอากับตัวลูกตัวลูกเอากับตัวแม่มั่วกันไปหมดโดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ก่อนหน้านี้บอกว่ามันผิดหรอคะถ่ายคลิปตัวเองกับครอบครัวนี่ถามเพราะไม่รู้เฉยๆนะคะก่อนที่จะมีชาวเน็ตอีกรายเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าถ่ายเฉยๆไม่ผิดแต่ถ่ายคลิปลูกอมจุดๆๆสวิงกิ้งเอาลงโซเชียลมันผิดกฎหมายนะครับค้ามนุษย์พรบคอมลงสื่ออนาจาร